เปิดตัวแล้วจ้า ราชาโซฟาซิ่ง T-Max สองพันยี่สิบห้า คราวนี้เปลี่ยนจริง ไม่ใช่แค่โป๊สีแล้วบอกใหม่ เพราะบางค่ายชอบเล่นใหญ่เปลี่ยนแค่เฉดแล้วบอก All New จนคนซื้อรู้สึกเหมือนโดนแกล้งนี่คือ T-Max ตัวใหม่ใส่ของเปลี่ยนลุคจริง พูดได้อย่างไม่เขินไม่ขิงว่าเปลี่ยนโฉมใหม่ได้สักที
ไฟหน้าใหม่โปรเจคเตอร์คู่พร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ดูล้ำดูแพงขึ้นอีกขั้น
แฟริ่งหน้าใหม่ดูกระชับคมขึ้น ลู่ลมกว่าเดิม ใส่ใจ detail มากขึ้น เห็นชัดเจนจากด้านข้าง เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สี่ จังหวะ ห้าร้อยหกสิบสอง ซีซี เหมือนเดิม แต่แอบเพิ่มเติมปรับจูนมาตรฐานไอเสียใหม่เป็น Euro Five Plus ซิ่งได้แบบโลกสะอาด แม้ไม่อาจปราศจากมลพิษ ระบบนู่นนี่ก็มีเหมือนเดิม อุ่นมืออุ่นตูดก็ยังคงมี แต่บ้านเราคงใช้แค่ปีละ สาม วัน เพราะมันหนาวอยู่แค่นี้ แต่ที่แน่ๆ ของใหม่ที่ไม่ได้ใส่เอามาเท่ มีระบบวัดลมยางเช็คระยะยางบนจอ ที เอฟ ที ไม่ต้องเดาไม่ต้องจอดไปเตะยางแบบที่พ่อบอกอีกต่อไป
แถมยังเพิ่มความมั่นใจด้วยระบบ Brake Control System เพราะตัวนี้มี ไอ เอ็ม ยู ให้แล้ว ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสีแล้วปล่อยข่าว แต่นี่คือไอ้เขี้ยวกุดโฉมใหม่
พร้อมให้จับจองกันแล้ววันนี้สกิดศิริชัย แล้วเป็นเจ้าของก่อนใคร ขี่ก่อนเท่ก่อนเลยจ้า